สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับทุกทุกท่านนะครับพี่น้อง เอ่อเมื่อนี้นะครับผมก็ได้มาพบพี่พ่อน้องคือเก่านะครับห่างหายไปดนนะครับดนเติบนะครับพี่น้อง ห่างหายไปดนเติบนะครับเมื่อนี้มาอัปเดตนะครับอัปเดตเอ่อ คอกงัวผมนะครับคอกงัวสอเจริญชัย ชาแนลนะครับพี่น้องห่างหายบ่ได้พอพี่พ่อน้องไปดนเติบนะครับ ก็ด้วยภารกิจการงานนะครับพี่น้องเวลาก็บ่หลายปานใดนะครับพี่น้องก็เลยหาเวลามาฝากพี่ฝากน้องค่อนข้างสิ ยากจักหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับผมก็เลย มื้อนี้นะครับมีเวลานะครับพี่น้องก็เลยมาอัปเดตนะครับอัปเดตงัวให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ของงัวผมเองนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้รับนะครับต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับน้องก็เกิดแต่วันที่สิบห้าเมษายนแล้วนะครับผมลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้านนะครับพี่น้อง ของผมเป็นลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้านนะครับมื้อนี้ก็ได้ได้มีโอกาสนะครับมาอัปเดตให้พี่น้องในเบิ่งนะครับหลังจากห่างหายไปดนนะครับพี่น้องพี่น้องบางท่านก็ว่าโอ้ยหายไปไสเนาะครับสอเจริญชัย ชาแนลนะครับพี่น้องยังอยู่คือเก่า นะครับชินฮอดพี่ฮอดน้องคือเก่า นะครับอ่ากสิได้มีเวลากสิได้ไปหาถ่ายคลิปนะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับเปิดราคานะครับราคางัวนะครับ อ่าให้พี่น้องเกษตรกรนะครับได้เบิ่งกันคือเก่านะครับพี่น้องอันนี้เป็นแม่หลักผมนะครับนี่อีกแม่หนึ่งนะครับเป็นแม่หลักนะครับอ่าได้คลอดออกมาแล้วนะครับคลอดลูกออกมาแล้วนะครับลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้านนะครับอ่าใช่ใกล้อยู่พอเดือนแล้วนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมสิถ่ายไกลๆพี่ให้น้องเบิ่งนะครับผมครับพี่น้องลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้านนะครับผมของแม่หลักผมนะครับพี่น้องอ่ะเบิ่งเอานะครับผม เอ่อใกล้อยู่พอเดือนแล้วนะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นนะครับอัปเดตในพี่ให้น้องเบิ่งนะครับผลงานของแจ็คพอตร้อยล้านนะครับสำหรับ แม่หลักของผมแม่นี่นะครับพี่น้องแข้งขาดี นะครับแข้งขาดีง่ายดีนะครับพี่น้อง เบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่น นะครับพี่น้องเอ่อใกล้อยู่พอเดือนแล้วนะครับเป็น ลูกคอกของผมเองนะครับของลูกแม่หลักของผมนะครับแม่นี่ก็เป็นลูกที่สองนะครับพี่น้อง ที่มาลงไม่ได้เปิดขายนะครับมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ งัวผมหลายตัวนะครับพี่น้องช่วงนี้ก็ได้ได้แบ่งพี่แบ่งน้องออกไปแล้วนะครับสองตัว นะครับส่วนแม่นี่ก็รอส่งนะครับพี่น้องรอส่งอยู่นะครับ ส่วนตัวหนึ่งก็แบ่งไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับพี่น้องก็เลยมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ช่วงนี้ถ้ามีเวลานะครับพี่น้องก็สิได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่านะครับเดี๋ยวผมสิออกไปหาเปิดราคางัวให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผมแล้วก็ สิถ่ายคลิปพ่อพันธุ์นะครับงามๆนำเข้าใหม่หลายๆฟาร์ม นะครับมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับห่างหายไปดนนะครับพี่น้อง โดยหน้าที่การงานนะครับโดยเวลาก็อาจสิบ่เอื้อปานใดนะครับแต่ว่าก็คิดฮอดพี่ฮอดน้องคือเก่า นะครับพี่น้องมื้อนี้ก็เลยมาอัปเดตนะครับสาวน้อยนะครับสาวน้อยออกใหม่นะครับ ของทางคอกผมนะครับให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ ผลงานแจ็คพอตร้อยล้านนะครับพี่น้องนะครับบางพื้นที่ก็อาจสิบ่ทันได้มีผลงานปานใดนะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นนะครับยังบ่ถึงเดือน นะครับพี่น้องยังบ่ถึงเดือนนะครับโชคดีของผมนะครับที่ได้ตัวแม่ นะครับพี่น้องโชคดีที่ได้ตัวแม่นะครับ กินหญ้าก็กำลังเริ่มนะครับกำลังเริ่มกินหญ้ากินเพียงนะครับพี่น้อง ครับแข้งขาใหญ่ดีนะครับตัวนอกตั้งนะครับลำหลังยาวดีนะครับพี่น้องเนื้อหนังก็ อาจจะพอได้อยู่นะครับพี่น้องเนาะนะครับผม ส่วนแม่นี่ก็เป็นแม่สาวนะครับพี่น้องแม่สาวของผมนะครับยังบ่ทันผสม นะครับพี่น้องยังบ่ทันผสมอยู่นะครับก็ใกล้แล้วล่ะครับพี่น้องใกล้ใกล้จะได้ผสมแล้วนะครับอีกแม่หนึ่งนะครับที่ผมเก็บไว้ นะครับเก็บไว้ต่อยอดเป็นแม่บอกนะครับพี่น้องหลายๆท่านก็ เวียนมาเยี่ยมเยือนนะครับผมก็ได้มาถามหลายคนหลายท่านนะครับพี่น้องว่า บ่ปล่อยติครับนะครับบ่ปล่อยติว่าซั่นนะครับบ่แบ่งให้บ่ว่าซั่นนะครับพี่น้อง แม่นี่ผมจะเก็บไว้เป็นแม่บอกนะครับผมบ่บ่งามหรอกครับพี่น้อง นะครับบ่งามนะครับแม่สาวแม่นี่แต่ว่าเพิ่น อ่าลำลำต้นลำโตเพิ่นยาวดีนะครับก็เลยว่าอาจสิเก็บไว้ถ้าต่อยอดเบิ่งนะครับผมหาลังเทื่อเพิ่นออกมาเพิ่น อ่าลูกเพิ่นสิไข่แน่นะครับพี่น้องลำหลังลำต้นลำโตก็ยาวนะครับแต่ว่าก็บ่ได้เป็นงัวงามอีหยังน้ำเพิ่นดอกนะครับพี่น้องเก็บไว้นะครับบ่ได้ต่อยอดนะครับสำหรับ แม่สาวนะครับน้องชมพู่ผมอีกแม่หนึ่งนะครับท่านได้ผสมนะครับพี่น้อง ท่านได้ผสมนะครับสำหรับแม่นี้นะครับอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะครับ สำหรับคอกงัวสอเจริญชัยนะครับพี่น้องเลี้ยงเรียนไปนะครับหลังเลิกงาน นะครับพี่น้องหลังเลิกงานก็พอได้มีแนวเห็ดนะครับก็แบ่งปันพี่น้องไปแน่นะครับเหลืออยู่ อ่าสี่ตัวนะครับพี่น้องเหลืออยู่สี่ตัว นะครับผม เขียนฮอดพี่น้องนะครับบ่ได้พ้อกันดนนะครับพี่น้องนะครับบ่ได้อัปเดตอ่าคลิปลงในช่องกระดนเติบนะครับพี่น้องเนาะ นะครับหนาเลี้ยงก็หาหยายากครับพี่น้องก็ได้มีเวลาเวลาก็ทางเลิกงานก็ได้ไปหาหญ้ามาให้งัว นะครับก็เลยบ่ค่อยมีเวลานะครับไปเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับไปกินฮอดพี่น้องคือเก่า นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับสอบถามมานะครับว่า หางัวสาวมาไว้แต่แบ่งปันพี่น้องราคาเกษตรกรแนวว่าซั่นนะครับ มีเวลานะครับผมก็สิได้เลาะนะครับถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิหางัวสาว มาเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผมเปิดราคาเบาๆราคาเกษตรกร พี่น้องจับต้องได้นะครับสอบถามมาทั้งหมู่ทั้งเพจกระทักแชทมาหลายคนนะครับหลายท่านนะครับพี่น้อง เนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ก่อน นะครับกับเป็นว่าห่างหายไปดนนะครับเดี๋ยวกลับมาอัปเดตให้พี่น้องนะครับผม เดี๋ยวจังไดนะครับพอกันนะครับคลิปหน้าอาจสิมีไปหาเปิดราคางัวให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ